สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอตัวอย่างนะคะ การอัดหน้าจอผ่านคอมพิวเตอร์ Windows 10 นะคะ Windows 10 นะคะ เราเปิดคอมขึ้นมานะคะ แล้วเราก็เข้าไปดูว่าเราจะอัดหน้าจอไหนนะคะ สมมติว่าเปิด YouTube ขึ้นมาเนาะ แล้วทีนี้เราอยาก ไม่ใช่ เราอยากจะอัดหน้าจอใดหน้าจอหนึ่งนะคะ ก็อาจจะเป็นวิดีโอเพลงหรือว่าการตัดต่ออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ อันนี้จะอัดหน้าจอวิธีการตัดต่อวิดีโอนะคะ ก็เลือกแอปนะคะ เปิดแอปพลิเคชันที่เราใช้ตัดต่อวิดีโอของเรานะคะ แล้วก็ไปกดที่แป้นนะคะ ตัว Windows บวกกับตัว Windows บวกกับตัว G นะคะ Windows ตัวนี้นะคะ กับตัว G กดจึ๊กพร้อมกันนะคะ มันก็จะเป็นหน้านี้ขึ้นมาเลยนะคะ เราจะอัดหน้าจอเราก็กดตรงนี้นะคะ แล้วไม่อยากให้เสียงที่พูดเข้าไป เราก็ปิดไมค์ แต่ถ้าจะให้เสียงเราเข้าไปด้วย เวลาเราพูดอธิบายนะคะ เราก็เปิดไมค์ตรงนี้นะคะ เดี๋ยว มันมาตรงนี้ทำไม ทำไมมันมาตรงนี้ หน้านี้นะคะ แล้วตัวนั้นไปหายไปอยู่ไหน โอเค กดขึ้นมาใหม่นะคะ คือมันหายไป ก็กดขึ้นมาใหม่ นี่นะคะ แล้วทีนี้ดาวก็จะ อัดเสียงเข้าไปด้วย ก็คือเปิดไมค์นะคะ เปิดไมค์ตรงนี้ แล้วก็กดอัดนะคะ ตรงนี้นะคะ หรือว่าจะกดที่แป้นเป็น Windows บวกอะไร Alt คำเต็มมันว่าไงไม่รู้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็บวกกับ R แปลว่า record นะคะ กดแป้นก็ได้หรือว่าคลิกตรงนี้ก็ได้ มันก็จะอัดหน้าจอนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้ตรงหัวมุมว่าตอนนี้นะเรากำลังอัดหน้าจอนะคะ พอเราคลิกกับหน้านี้ไอตัวนั้นก็จะหายไปนะคะ ทีนี้จะก็นี่แหละค่ะ มันจะขึ้นมาแบบนี้ทีนี้ก็จะดำเนินการตัดต่อวิดีโอนะคะถ้าเราทำเสร็จสิ้นแล้วเราไม่อยากได้หน้าจอความยาวพอเพียงแล้วนะคะ เราก็มากดปิดตรงนี้มันก็จะไปเซฟอยู่ในวิดีโอในอันนี้ของเรานะคะ ในโฟลเดอร์ของคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ อันนี้ก็คือวิธีอัดหน้าจอแบบง่ายนะคะ แต่ที่ดาวไม่ทำวิธีนี้ส่วนมากเพราะว่าตัวหนังสือออกมามันจะไม่คมชัดเท่าไหร่ ก็เลยใช้สมาร์ทโฟนมาอัดแทนนะคะ